ขอนบินขอนบินขอนบิน เอ้ยพี่ อาดขอนบินพี่น้องเอ้ย คือจังออกจังสิ
สองดอกเนาะ
เออมันๆครับ
หมดทัน
บ่คิดว่าสิได้พ้อได้ครับนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันเสาร์วันที่ 27 ตุลาครับ มาเก็บเห็ดนะครับ บ่ได้มาหลายมื้อครับ เห็ดดอกแรกเฮาเห็ดผึ้งขจรดำครับ น้ำขึ้นมาแฮงเติบสูงเติบครับ สิท่วมป่าเห็ดหมดแล้วครับบัดนี้ เห็ดน้ำหมากครับ ดอกก็งามอยู่จ้ะ
งาม
เขาเก็บเห็ดปวก เขาบ่ได้เก็บ เขาบ่ได้ขุดมัน เดี๋ยวเห็ดปวกมาเอา
ขุดมัน
เห็ดปวก
บ่แม่นต้นขุดมัน
เขาขุดเอาเห็ดปวก เออ ดอกบ่งามเลย
เห็ดปวกตายจริง งาม
เห็ดปวกเดียวบ่
เห็ดปวกเดียว
ดอกงามอยู่เลยครับ ลูกน้องครับน้องจ้อย บักข้าว บักแดงครับ นี่ดอกหนึ่งเห็ดผึ้งขจรดำ ยังอะเท่า
เอ้า อุ๊ย เท้าออกไป
ถอย ถอย ถอยลูก เอ้า คือจังออกจังสิ
สองดอกเนาะ
เออ มันๆครับ
หมดทัน
บ่คิดว่าสิได้พ้อได้ครับนี่
บ่ฮู้ว่าสิออก
เออ ว่ะ เห็ดระโงกเหลืองครับ เดี๋ยว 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 ให้พี่น้องเบิ่งแกแน่ นี่แหละครับ อ้าว เก็บเลย มีแต่ไข่ครับ
เก็บม่วน
พายุเข้ามาได้ก็ 28 29 บ่
มื้อนี้ 27 แม่นบ่
แม่น
วันนี้วันที่ 27 มื้ออื่นก็คือสิเป็นจุ่มๆ อยู่แล้วนี่ กำลังแตก
แม่น
นี่ดีดอกหนึ่ง
เอ้า
เก็บเลย เพราะเห็ดมันบ่ใหญ่แล้ว มันออกนอกฤดู
โอ้ เคลียร์มึงดีมึงล่ะ ยังหมานอยู่เลยครับนี่ ออกเสย เห็ดละโงก ออกลาเนาะ
เป็นดอกงามๆ นี่นะ
ย้อนยังเหลืออยู่เด้ครับนี่ โอ้ ชิมิจุได้เหมือนครับ บุ่งกระดึบกระดึบ ช่วงนี้ไปทางไหนก็จะได้ยินเสียงรถแห่เนาะ งานกฐินนะครับ ต้องจัดให้แล้วภายในเดือนตุลานี่ครับ เห็ดขาวดินครับ ก็ยังพอได้เก็บอยู่ครับ ถึงแม้มันสิบ่หลายเนาะ มันเป็นช่วงของปลายฤดูแล้วครับ อีกหน่อยก็เข้าหน้าหนาว ดอกหนึ่งครับ ครับ นี่คือน้ำห้วยนะครับ เมื่อกี้ล่ะ จะล้นตลิ่งแล้วครับนี่ โอ้ย พายุลูกสุดท้ายที่เข้ามานี่ บ่แน่ใจว่าสิท่วมบ่เนาะ บ้านบ่ยงครับ เมื่อกี้ ขึ้นแฮงครับน้ำปีนี้ ดอกหนึ่งครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เห็ดขาวดินครับ หรือว่าเห็ดโพนบ่ เห็ดขาวดินครับ ด้านในนี่เห็ดอีหยังครับ เห็ดอีหยัง ลั่น เอาเบิ่งลั่น แม่นเห็ดบ่นั่น เห็ดหน้างัว โอ้ย เฒ่าแล้ว เอาก็ได้ครับ เห็ดหน้างัวครับ เห็ดขี้เถ้าดอกหนึ่งครับ วันนี้เฮาก็สิได้แกงอยู่เนาะ ลุ้นๆ ซะกันครับ พุ้นละ
สามดอก ตัวเห็ดหน้างัว
เอาได้เฉพาะ เอาไว้นึ่งใส่กันก็ได้
เมื่อไรแกงรวมก็ได้ ถ้ายงมากินเห็ดนี่ เพิ่นว่าแซ่บ
เห็ดปวกบ่ดอกหนึ่งอะ เห็นบ่
หัวเห็ดหยัง เบิ่งดีๆ ก่อน
เบื่อ เห็ดเบื่อ
นี่ก็
ดอกตูมเด้อนั่น ดอกงามปานนี้ละ เห็ดหน้างัว เอาไปเห็ดหน้างัวดอกนึง ดอกตุ้ม อะไรแวบๆอยู่แถวนี้ นี่ดิ นั่น ทางไม่ต้อง เออนะ โอ้ เด็กแว่น นี่ครับ ก็ยังพอเดี๋ยวเก็บอยู่ดีล่ะ ออกใหม่ครับ โอ้ เห็ดหน้างัวทางใน เอาแต่ดอกที่มันพอได้ เอานั้นบ่ได้ดอก เอาดอกมันแข็งๆ เห็ดหน้างัวบ่ เห็ดขาวดินเฒ่า เห็ดขาวดิน โอ้
เนื้อเฒ่าเนาะ
ช่วงที่บ่มีเห็ดครับ เฮาก็ได้เก็บเห็ดจั่งซี้ล่ะครับ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่
ไม่กี่ทาง
<laughs> แอบอยู่ก็ยังพ้อเนาะ โอ้ย งึดหลาย คือใบไม้ครับ เฮ้ย ได้หลายเลยเนี่ย ได้แกงแล้วครับ เห็ดปวกไก่น้อยครับ มื้อนี้มาลองหาเบิ่งเห็ดปวก เห็ดปวกน้ำแกงเนาะ แต่เฮาพ้อเห็ดปวกไก่น้อยครับ เก็บไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พอเดี๋ยวแกงเติมกันครับ
คือได้มาเห็ดปวกน้ำแกงสิออกดีเลยนี่ คันเห็ดปวกไก่น้อยออกเนาะ กำลังขึ้น โอ้ย เก็บยากค่ะ
เอาส่งลูกน้องมาก่อน ลูกพี่ตามมาทีหลังเนาะ ลูกพี่กำลังออกอยู่ใต้ดิน โอ้ย อ่ะ โอ้ ถ้ำสมบัติตรงนี้ ครับ อ๋อ มันจุ่มน้อยๆ บ่ค่อยหลายครับ เก็บซอยกันครับ เอาไปหมกเอาไปหมก
เอาไปหมกไปอูดใส่หม้อ
ตองที่เขาเก็บใส่หนอที่ว่าดอกขายาวๆเนาะปีนี้
แถวบุตรโคเด้อ แถวจุ่มใหญ่ๆ
เออแม่นเนาะขายาวๆคือถั่วงอก มันกินดอกแก้วเนาะ เห็ดปลูกเดียวครับ โอ้ แม่มานึกว่าแต่เห็ดระโงกบ่แม่น เห็ดเบื่อ เห็ดขอนครับแล้วเห็ดบดครับ พอเราเสียดายเห็ดขอนที่เคยเก็บเนาะ เขาเอาขอนมันไปหมดครับ เอาไปเฮ็ดฟืนหมดบ่เหลือเลยซุมื้อนี้แต่ก่อนที่ผมเก็บกับยายหมวยเนี่ยหลายแฮง ผ่านไปสิเป็นอาทิตย์แล้วครับยังบ่ทันเฒ่าอยู่ครับเห็ด
เพราะว่ามันกินได้
ไผ
นี่ค่ะ
อ๋อเห็ดผึ้งกระจ้อนครับ น้ำแกงที่ขึ้นมาท่วมมาได้ครับปลาเห็ดครับพุ่น พุ่นสิไปหาเห็ดหม้องใดบุครับพุ่นเห็นบ่ รับน้ำขึ้นมาฮอดพีแล้วครับ อีกเหลืออยู่เวิ้งเดียวครับที่บ่ทันท่วมครับตอนนี้ เห็ดขี้เถ้านี่
เห็ดนี่แซ่บนี่กินได้
นี่กินได้กันบ่
นี่กินได้ นี่เห็ดนี่กินได้
เออเนาะแม่นแม่นแม่น
เห็ดอันปลานกกระจอกเห็ดกระจอก กินได้ เอาไปลาบนะ
เห็ดน้ำหมากครับ
สีสวยดิ
โอ้ดอกไงเนาะเห็ดเขาดินเนาะ ดอกงามมาเลย เพิ่งกระจ้อนดอกหนึ่งครับ
งามเนาะ
นี่ยังหลอดตาคนครับ จอยเห็นมาจอย ต้นนาแม่นบ่เห็ดเขาดิน แม่นอยู่นะเออดอกงามอยู่แล้วครับ
โอ้เก็บบ่ได้
ว่าเท่าละ โอ้ยน้ำโจขึ้นมาฮอดพี่แล้ว เพิ่งระดับน้ำครับพุ่น
เพิ่นเฮ็ดได้เฮ็ด
เห็ดระโงกเห็ดขาวดินนะพุ่นน่ะ เฮ็ดจังได๋
เป็นว่านะ เฮ็ดให้เบื่อทิ้งแหม่
ลูกน้องผมก็ไล่ดีพุ่นเนาะ
หยอกกัน
แล้วก็ค่อยหาครับ
หามาหาแล้วก็ไม่หยอกกัน เฮ็ดเบื่อนี่หลายมันไม่ที่มาไปกินอยู่เด้
แม่นว่ะ ต้องสีนี่บ่อน
แบบนี้
โอ้เห็ดเบื่อทั้งนั้น ยิงตาดีเลยโอ้ ดอกดำปีเลย
งามเลยนี่กำลังออกใหม่ๆเลย
ปุ่นดอกนึงทั้งปุ่นอ้อมต้นไม้ปี
โอ้นี่เด็ก
เออ นั่นครับ
แข็งดีเด้อฝนตก บ่ได้ตกใส่เนาะ
เห็ดผึ่งกระจ้อน
แซ่บ แกงแซ่บตระกูลเห็ดผึ้งแซ่บอยู่
ไปหาเบิ่ง
นี่เด้อนี่เด้อ
เออว่ะอุ้ยสีคือใบตองเลยเนาะ
แม่
ปุ๊บทั้งปุ่นทั้งนาก็มี
ไปเออเร็ว
ทั้งจ้อยครับ
ไปละเหยียบพักเมื่อละบ่
ดอกที่เป็นสีนะครับเป็นกระจร แสดงว่าปราสาททั้งปุ่นก็ต้องมีดิ
อ๋อ ไม่ไป
ลูกน้องเขาเป็นแต่นอเหยียบมันมุนโอ้เหยียบมุนมันเลย ว้ายบักเท้า
ถ้ามันเหยียบเห็ดแม่นตัว มันหาเห็ดบ่เก่งแต่มันเหยียบแม่น
เห็นว่าจอย เห็ดยังวะนี่
เห็ดปวกดอกเดียวตัวนี้
อ๋อ คือจะมาออกอยู่นี่คือยังบ่มีหมูมีพวก
เขาบ่ครบ
แม่งอะไร ตัวดำๆ
แม่กินเห็ด มันดอกมือเห็ดผึ้ง
แนมยากครับเพราะว่าหลังมันดำนะครับนี่มันคือใบพอกครับนี่แต่ห่มพอก เออว่ะ
ดอกมันจะดำ
จังสีเลยครับออก เดี๋ยวนะกำลังหา พ่อมันมวนอยู่ ลูกน้องผม ขออย่างเนาะ ขอไก่ปลาบ่
มาที่แหลกเย็นๆใส่แขนยาวหนาว่า หาเห็ดไปเห็ดมา จากสี่หอ
ห่อนแล้วเนาะตาม
นี่พี่น้องดอกนึงดอกนึง
อากาศ นี่
เห็นไหม
เออ ครับ
โอ้ยเท่าเลยอ่ะ
ได้ โอ้
น้ำย่อย
มีอีกดอกหนึ่งเนาะอยู่กันเท่าแล้วครับ
เท่าเลยเป็นเสือกับว่า
ปะ หาไปทางน้ำแล้วครับมีความ โอ้โห
เฮ้ยเขาดิ
ขอดิ้นมาได้ปะเนี่ย เปลี่ยนจากน้ำก่อน
เสือหงาอยู่ น่ะ นี่ก็เสือหงาอยู่
เอาจังหวะโตยังบุเขาไปในเกือบบัวอีกเหรอ แม่งเขายังบุเขาเกือบบัว
นี่ไง
เห็ดทานตัว เห็ดน้ำหมากครับ โอ้ ในที่สุดเราก็เจอของดีแล้วครับ ไข่เห็ดระโงก
ของกำลังออกทุ่งไร่เลย
ขอนบินขอนบินขอนบิน เอ้ยพี่ อาดขอนบินพี่น้องเอ้ย อ้าวยก แล้วก็โยนขึ้น
อีหลีบ่ สั่งในเมื่อได้
เห็ดบดหรือว่าเห็ดลม ที่บ้านเฮาเอิ้นเห็ดขอนเนาะ สำนี้กำลังแกงแซ่บได้ครับดอกอ่อนๆ วันนี้พาเก็บเห็ดได้หลากหลายเห็ดครับ มีดอกนึง
ของกำลังออก
โอ้ยสองดอกบางอย่างเย็นมาทั้งหนา
หลัง
แน่มึงทั้งหนาเอ้าเหยียบเหยียบเหยียบเอ้า
จ้า
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูครับว่าเห็ดอะไรครับสองดอกใหญ่ๆ หมดแล้ว
เอ้ย
ดอกนึงอยู่ข้างหน้าครับเห็นปะ <laughs> อันนึงเนี่ยบ่เห็น
เอาเบิ่งสีติล่ะ
กลมกลืนกับใบไม้แห้ง เนี่ยกบยางแน่มึงครับพี่ เห็นบ่เนาะข้างหน้า บ่ โอ้ขี้เถ้ามันเฒ่าแล้ววะมันบ้านแห้งแล้วครับ โอ้ ยังสายตาดีแต่ให้ สอดส่องเข้าไปทางใน ใส่เนาะผมก็ยังแนวบ่เห็น โอ้ แนวเป็นแถวเงาใหม่เนาะ เอา
ลึกแห้งเลย
<laughs> โอ้ดอกไงครับ ดอกดำกระลือเลยครับนี่ ออกจังสีจักลอยดอกกับพ่อหรอกนะ น้ำแกงจะมาถ่วมแล้วโอ้ดอกงามมากเลย สำนี้ก็แกงแสบแล้ว มันมีดอกเดียวดีบ่คือจังมันมีข้างๆวะ
ดอกเดียว
แน่มันไปครับนี่ปัญหามันพอหมู่มัน
เราออกเนาะ
อ๋อ เฮ้ยมันแม่นเห็ดปวกน้ำแกงบ่เนี่ย
อืม
แม่หานมันบ่ออกดอกเดียวก็สิไล่ๆกันมาละ หม้องบ่เคยออกก็จะออกเด้ ยังให้เขาดิน ลูกน้องผม ห้องนี้เขาก็มาตัวเมื่อกี้ โอ้ออกมาจังซั่น
อืม
เห็ดปวกน้ำแกงอะไรครับ
เขาว่ามันเฒ่าเลย
ฮะ
มันเฒ่าเพราะมัน
เออเนาะ
ดำเรือเกี่ยวขาว
แม่นติ
โอ้ยแนมพาเรือกับ
เบื่อจังได๋ขาวๆ เฮ้ยเฮ็ด ดอกงามอยู่ เป็นกระจ้อนครับ เห็ดขอนออกดอกหน่อยนึงมันกำลังออก
กำลังออก
เออนี่
อืม
กำลังจะออกใหม่ครับ นกเขาอะขันมวนบนเนาะ ค่อยส่องหาเบิ่งครับ
นี่ดอกเตี้ยนี่เขา
สามที ต้องค่อยๆหาจังสีนะครับ
เห็นเชื่อสองดอกสามดอก ไม่ใช่ไม่ต้อง
ไผ
มันสีมันดำ
โอ้ แนมยากเติบเด้อเบิ่งกี่ล่ะพี่น้อง อันที่ละดอก ข้างหน้าคืออีหยังอะข้างต้นไม้นี่นะ โอ้ หน่วยใหม่ กำลังเกิดใหม่
มันลงยังหรอ
ขาวดินดอกนึงครับ สีมาเอียง
ให้ขาวดิ
ไข่โอ้ยใบตองมาถูแนวเห็นครับมุมนี่ เบ็ดมิดทีรีเลย
จะเพิ่มไม่ใช่
เออ เห็ดเผิ้งขาขนบ่นี่ เห็ดเผิ้งตองขาขนอะลี แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด อู้ ทางหน้านี่เขาเอาเห็ดปวกดอกนี่เนาะ
เอาที่บ้านเลย
เออ
นี่คือได้
โคนแกงจะได้แป้นเลย จอดันพอแล้วครับ เห็ดปวกเดียว ส่วนนี้ก็ออกคือกันได้ เห็ดปวกเดียวนี่ ผมก็ต้องส่องไปไกลๆ กันครับ ถ้าพอในคอในจักดอกก็บ่เห็น เห็ดละครับ ไปเบิ่งเห็ดอะไร อ๋อ เห็ดถ่านครับ ปวกเดียวครับ โอ้ น้ำไหลครับ ปูนเต็มเลย